สวัสดีพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกับ ปลาร้า ทอดสุกบ่ซัน เขาลงในรูปช่องสิเป็นตาแซ่บ อันนี้เป็นปลาสลิดค่ะ ถุงหนึ่งมีอยู่โตเคิงค่ะ นี่เขาสั่งตามน้ำหนักแปดสิบกรัม มันบ่ถึงเขาก็ใส่มาโตเคิงเนาะ เฮาก็สิมาลองเบิ่งว่าสิบบันซาหาวันลือย่านตกเทรน จัดนำเขาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อไปะ มาจ้ะพี่น้อง เขาผลิตอยู่ไสนี่ ชัยภูมิของชัยภูมิ ปลาสลิด เขาว่ารับประทานกับข้าวสามารถบีบมะนาวหั่นพริกหอมกระเทียมตามชอบว่าซั่น เบิ่ง ปลาแดกข้อยก็เฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าข้อยก็อยากซิมของหมู่เพิ่นเนาะ ข้อยย้านข้อยตกเทรน เอ้าแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซีเบี้ยวๆ อืม แซ่บบ่เค็ม ส่วนมากชัยภูมิก็จะขึ้นชื่อหม่ำเนาะพี่น้องเนาะ หม่ำชัยภูมิไปจั่งซั้น อืม ปลาสลิด ของแม่ปูเป็นปลานิล อืม บ่แม่น ของแม่ปูเป็นปลาสลิด เพราะว่านางบ่กินปลานิล นางว่านางแพ้ กินแล้วนางคัน เว้าพื้นแพ้ ผู้แพ้นี่ ก็แพ้อีหลีเด้ อืมแซ่บ แซ่บสมราคาอยู่ดอก เขาขายแพงแต่แม่นความอยู่ดอกเขาส่งมาเนาะ ค่าส่งค่าหยังมัน คือว่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ของหนัก เชื่อบ่ว่าเงินพันหนึ่ง แทบสิบ่เห็นกับข้าว แม่บ้านสิฮู้ดีเนาะผู้ซื้อกับข้าวกับน้ำ อืมแซ่บ เบิ่งแหน่ เนื้อปลาเน้นๆ เน้นคักเน้นแน่ แม่น้อยกินข้าวแขก มันเด้งดี กินข้าวบ้านเฮามันสินุ่มแข้ว กินข้าวแขกมันสิเด้ง สู่ปากดี บ่เค็มพี่น้องบ่เค็ม สิใส่น้อยใส่หลายก็บ่เค็ม เฮ็ดคือหยังแม่น้อยเฮ็ดอยู่ คือมันบ่เค็มถ้ามันเค็มนี่กินบ่ได้เด้ อืม กินกับบักพริกอ่อน ยี่ห้อแม่ แม่ซาเด้อ ถ้าใครอยากกิน ของชัยภูมิ บริษัทบองอินเตอร์ฟู้ด ตำบลชีลอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ แซ่บคัก เสือก็ไม่หน่อยมักปลาแดก อืม พี่น้องบางคนก็บ่กินปลาแดกค่ะกินปลาเค็มเนาะ มันแซ่บต่างกันปลาเค็มก็แซ่บไปอีกแบบนึง ปลาเค็มต้องกินคู่กับแกงส้ม เคยได้ยินแต่เขาเจ้าว่าบัดลองกินเบิ่งเออมันแม่นอีหลี แม่นแท้ต้องแกงส้มภาคใต้เด้อ <coughs> พริกแกงเขาถึงเครื่อง เผ็ดเผ็ดหากบ่ได้เผ็ดทรมาน แต่ว่าส้มแซ่บ เผ็ดฮ้อนในคอแหม แล้วบัดนี้ก็กินกับปลาเค็มโอ้ยเข้ากัน อาหารใต้ กินคล้ายๆอาหารของ ภาคอีสานอยู่ ผักหลาย เวลาเราไปกินข้าว ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้จังซี้เนาะ อืมข้อยสะออนผัก ผักพวกฝาดพวกออกรสส้ม แซ่บมาก พริกแกงใต้แซ่บแซ่บ แต่ว่าต้องเลือกเจ้าที่แบบว่า ถึงเครื่อง แม่น้อยซื้อมาเฮ็ด <coughs> เอาอีหลีเลยแม่น้อยแกงไตบ่บ่บ่เป็นบ่เป็น ซื้อพริกแกงไตมา ก็ยังแซ่บขนาดว่าแกงไตบ่เป็นอ่ะ มันแต่น้ำพริกแกงเผ็ดสะใจมัน เผ็ดฮ้อนหอม อืม เก็บนำคนไทยทางภาคเหนือ ของสวีเดน บ่ฮู้ว่าเขาจะเอามาขายอีกบ่ แซ่บทุกอย่าง เอามาเฮ็ดคั่วกลิ้งเนี่ยบ่ได้เติมหยังเลยพี่น้อง ผงชูรสก็บ่ได้ใส่ น้ำปรุงน้ำปลาบ่ได้ใส่เลย คั่วใส่หมูแล้วก็ หั่นตะไคร้ใส่คือจบเลย ยี่ห้อหยังน้อมันเหลืออยู่หน่อยนึงเป็นพริกแกง พริกแกงเผ็ดปักษ์ใต้ เหลืออยู่หน่อยนึงมียี่ห้อมันอยู่ มันฟองฟิต จังซี่เลย อย่าตัวกูแล้วนาฬิกา อืมครับ แต่ก่อนกินข้าวกับเที่ยง ไปเฮ็ดงานบัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา กลายกินเป็นข้าวเช้าแล้วบัดนี้ เฮาสิบำรุงแต่วิตามินก็บ่ได้เนาะ เฮาก็ต้องกินข้าวนำ ปลาแดกห่อหนึ่งอิ่มพอดี อืม ไปแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ เวลาจัดใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ